สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับยายปนคนชาวเขื่อนอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ขออนุญาตใส่แมสเด้อค่ะ เพราะว่า หาเที่ยให้ให้ลูกหลานเพิ่นมาซิมอาหารนำเนาะ มื้อนี้มาเฮ็ดอัน เมนูอัน ยำยำปลานิลฟูพี่น้องเคยเห็นแต่ปลาดุกฟูแม่นบ่แต่ว่าฉันมาเฮ็ดเป็นปลานิลฟูเนาะค่ะ เนื่องจากว่าปลานิลมันหลายพี่น้องปลานิลในเขื่อนมันหลายเพิ่นได้มามื้อละ หลายกิโล เพิ่นไปใส่ตุ่ม ยกสะดุ้งสินะคะยกสะดุ้งน้อยไหมพี่น้อง ยกสะดุ้งน้อยถือแต่ปลานิลมานี่ก็เลยจักสิเฮ็ดหยัง ขายสดจังซี่เพิ่นกับช่วงนี้ก็โควิดก็คือว่าล่ะจักสิ เอาไปขายไสจังซี่แหมพี่น้องก็เลยซื้อนำเพิ่นมา ก็มาแปรรูปได้หลายอย่างค่ะพี่น้องค่ะเอามาเฮ็ดเป็นปลานิลฟู ปลานิลฟูแบบนี้ค่ะพี่น้อง เนี่ย เป็นปลานิลฟูนะคะ พี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่ค่ะขออนุญาตยืนเนาะ นี่ค่ะเป็นปลานิลฟูนะจ๊ะ ปลานิลฟู ขายพร้อมคู่กับน้ำยำเครื่องยำอะค่ะพี่น้องค่ะ ถุงแบบนี้หกสิบบาทค่ะถูกๆบ่ บ่ได้ผสม อ่าเกล็ดขนมปังบ่ได้ผสมแป้งอิหยังจักอย่างเลยค่ะเป็นเนื้อปลานิลล้วนๆเลยจ้ะพี่น้องเนี่ย ฉีกซองออกมาเทได้เลย เทยำได้เลย นี่ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะนี่ นี่ เห็นบ่พี่น้องเมื่อเจ้าเห็นบ่ เฮาสิไปคู่กับน้ำยำนะคะแล้วก็ถั่วลิสง อ่าน้ำยำก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ย น้ำยำก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยน้ำยำก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ย ส่วนไปหอดพี่น้องกะสิมีตั้งแต่หอมแดง หอมแดงกับบักม่วงค่ะกับผักชีโรยหน้าคือว่าล่ะ เฮาก็สิมีน้ำยำให้นะคะพี่น้อง นี่ค่ะฉีกซองแบบนี้นะคะฉีกซองแบบนี้ ฉีกซองแบบนี้เทแบบนี้เลยเทใส่จานแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ราดด้วยน้ำยำเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะราดให้เบิ่งเนาะ เจ้าก็สิเลี้ยวบ่เห็นเนาะเดี๋ยวกดลงมากดกดกล่องลงมาก่อนเดี๋ยวเจ้าสิเลี้ยวบ่เห็นเนาะ อย่าล่มเด้อกล่องเอ๋ย เห็นบ่ค่ะบ่เห็นอีก ไม่เห็นไม่เห็นนะจ๊ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เขาก็จะราดแบบนี้พี่น้อง น้ำยำนี่เขาปรุงสำเร็จแล้วนะคะไม่ต้องเยอะนะคะ เอาแค่ว่า ถ้าบ่บ่กินเผ็ดก็บ่ต้องใส่พริกลายนะพี่น้องนะ ค่ะเฮาก็ข้นๆแค่นี้เนาะค่ะ พร้อมทั้งมะม่วงด้วย เอามะม่วงใส่ด้วย พี่น้องกินคู่กันมาเนี่ย แค่นี้ละค่ะนี่ ส่ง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 ร่วมกันนะพี่น้อง หกสิบบาทได้จานบักใหญ่เด้อพี่น้อง หกสิบบาทได้จานบักใหญ่มัน เฮาบ่ได้ผสมแป้งหรือว่าเกล็ดน้ำตาลอีหยังเอ้ยเกล็ดอัน ขนมปังอีหยังทั้งสิ้นเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ได้ใส่สารกันบูดอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะพี่น้อง เอาเฮียบัดนี้ <laughs> ลายสอดลายเนาะ อันนี้สำหรับคนที่บ่กินเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ คนที่ไม่ทานเผ็ดนะจ๊ะแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวสอนตัก น้ำยำใส่อีกจักหน่อยให้มีสีสันนิดนึงนะคะ ใส่พริกนิดนึง ใส่พริกนิดนึง สำหรับคนที่ทานเผ็ดได้นะคะ ถั่วลิสงเราอยู่ไหน เอาถั่วลิสงเรามาใส่สิคะ ถั่วลิสงกะจะคั่วให้ คั่วให้ใหม่ๆเลยเด้อพี่น้องจังสิใส่ในถุงแบบนั้นนะคะแล้วเราก็จะโรยด้วยถั่วลิสงนะคะ เอาเฮียเฮีย นี่ค่ะ นี่น่ากินไหมจ้า อันนี้เป็นยำปลานิลฟูนะคะไม่ผสมเกล็ดเกล็ดขนมปัง ไม่ผสมแป้งอะไรทั้งสิ้นนะคะเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวจะให้ อ่าเชลมาชิม <laughs> เชลชวนชิม <laughs> อยู่ข้างๆนี่แหละค่ะ อยู่ผู้เดียวเนาะก็เอิ้นลูกเอิ้นหลานแล้วมาซิมให้ ส่วนผู้ใดถ้าสนใจเด้อค่ะเฮาก็มีจำหน่ายเนาะเฮามีขายนะคะ นี่จะเป็นยำปลานิลฟูนะคะ เฮาเอาหนังออกเรียบร้อยนะพี่น้องเอาตั้งแต่เอาแต่เนื้อเพิ่นเนาะค่ะเอาหนังเอาก้างออกหมดแล้วจะมีแต่เนื้อนะคะเราจะขายแบบนี้นะคะแพ็คหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะถุงหนึ่งแบบนี้นะคะหกสิบบาทค่ะพี่น้องคะ หกสิบบาทไปคู่กับน้ำยำนะคะ และก็ จะมี ปลาอันนี้เป็นปลาโรยงาปลาโรยงาแดดเดียวนะคะเนี่ยสามถุงแบบนี้ เนี่ยสามถุงแบบนี้นะคะสามถุงแบบนี้นะคะ เนี่ยสามถุงแบบเนี้ย หนึ่งร้อยบาทพี่น้องนี่สามถุงแบบนี้นะคะเราขายแค่หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นปลาโรยงาแดดเดียวเด้อพี่น้องเด้อแสบค่ะพี่น้องค่ะอันนี้สุกแล้วฉีกซองทานได้เลยทานได้เลยค่ะเนี่ย นี่จ้ะ หรือว่า จะเป็นแบบตัวเล็กตัวน้อยเราก็มีให้อีกค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้จะเอาไปยำแบบเดียวกันนี้ได้เลยนะคะใช้น้ำยำแบบเดียวเนี่ยใช้น้ำยำที่เราทำให้เนี่ยค่ะเนี่ย เนี่ยอันนี้เป็นปลาซิว ปลาซิวที่ เราอบแห้งแล้วนะคะเราไม่ใช้น้ำมันทอดนะพี่น้องนะไหลน้ำมันเลยเด้อค่ะอันนี้เด้อ ไม่มีน้ำมันเลยพร้อมทั้งปลานี้ด้วย ปลานี่ก็จะบ่มีน้ำมันเลยพี่น้องเฮาอบแห้งให้เลยค่ะสำหรับผู้ที่ย่านอ้วนเนาะค่ะ ย่านอ้วนบ่บ่กินน้ำมันจังซี่นะคะบ่ทานน้ำมันจังซี่เนาะ เราสามารถทำให้ท่านได้แบบไม่ต้องใช้น้ำมันเลยเราอบแห้งให้เลยเนี่ยค่ะ ส่วนผู้ใดที่สิเอาไปกินกับข้าวต้มก็ได้นะคะปลาซิวแบบนี้นะคะ เอาไปกินกับข้าวต้มก็ได้หรือว่าจะยำก็ได้ยำก็ใช้น้ำยำเดียวกันเนี่ยค่ะเนี่ยยำแบบปลานิลปลานิลฟูแบบนี้ค่ะน้ำยำเดียวกันใส่มะม่วงเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันค่ะเนี่ยเนี่ยเพียงแต่เปลี่ยนจากปลานิลฟูมาเป็นปลา อ่าซิวเป็นปลาซิวเขื่อนอุบลรัตน์เด้อพี่น้องนี่ปลาเขื่อนอุบลรัตน์ เป็นปลาจากธรรมชาตินะคะ บ่แม่นบ่แม่นปลาเลี้ยงบ่แม่นปลานี่เด้อพี่น้องเป็นปลา ธรรมชาติล้วนๆเลย นอกเหนือจากเฮาเฮ็ดเป็นปลานิลฟูแล้วเฮาก็จะมาเฮ็ดเป็น อันนี้ เป็น ปลาหยองค่ะพี่น้องเฮาเอาเนื้อปลานิลนี่ค่ะเอาเนื้อปลานิล มาคั่วให้แห้งค่ะพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ค่ะเดี๋ยวเห็นบ่ มาคั่วให้แห้งจนเป็นแบบ เดี๋ยว ขออนุญาตแป๊บนึงเอาซ่อนก่อนพี่น้อง ขออนุญาตแป๊บนึงนะจ๊ะ เออเออเออ อนุญาตแป๊บนึงจ้า นี่ค่ะกับว่าเตรียมพร้อม นี่ค่ะ เดี๋ยวเราสิเปิดให้เบิ่ง ว่า มันแห้งปุยขนาดไหน นี่จ้ะ อันนี้จะมีแต่เนื้อนะจ๊ะ นี่ นี่ อันนี้เอาไปเฮ็ดเฮ็ดเป็นป่นเป็นหยังได้เด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิเอาไปป่นก็ได้ค่ะพี่น้อง อุ่นน้ำปลาร้านิดนึงแล้วตักลงไปข้นๆแล้วใส่หอมได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย เราทำแห้งๆให้เผื่อเผื่อได้เก็บได้นานๆนะคะพี่น้อง สิได้เก็บไว้ได้โดนๆเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ที่ ผู้เฒ่าอยู่บ้านอยู่เฮียนบ่ต้องไปหาปูหาปลาสดแต่มันยากคือเฮาขั่วแห้งให้เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ เนี่ย อุ่นน้ำปลาร้านิดนึงต้มน้ำปลาร้าฮ้อนๆนิดนึงกะตักนี่ลงไปข้นๆโรยด้วยหอมกินได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ยังมีน้ำพริก น้ำพริก นรกปลาย่าง น้ำพริกนรกปลาย่างแมงดานี่ค่ะกระปุกใหญ่ๆแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะ เห็นบ่จ่าเลียวเห็นบ่ เนี่ยเราก็ยังมีให้นะคะปุกละห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ มีน้ำพริกนรกปลาย่างน้ำพริกปลาส้ม เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเป็นเนื้อปลาเนื้อปลาหยองนะคะเอาไปทำ เป็นป่นหรือว่าน้ำพริกปลาร้าแบบนี้ได้เลยค่ะพี่น้องค่ะน้ำพริกปลาร้าแบบ ต้มน้ำปลาร้าฮ้อนๆตักนี่ลงไปซ้อนหนึ่งกับพ่อกันกินผู้เดียวอ่ะอย่าอย่าใส่หลายเพราะว่ามันฟูขึ้นมามันสิได้หลายเนาะพี่น้องเนาะ เอา มาเฮ็ดให้เบิ่งซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องส่วนผู้ใดสนใจ อยากกินแบบนี้เนี่ย เป็นปลานิลฟูแบบนี้นะคะสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะศูนย์ แปด แปด เก้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะคลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ